ฉันจะเสี
ค่ะ
ยใจ
ก็ สวัสดีค่ะ <laughs> ก็
ต่อไปจนลืมเรื่องสำคัญ
ภาคอะไรแล้ว 4.2 มาอันนี้น่าจะเป็นคลิป 4.2
ว่าการกระทำที่เขามี
ก็ วันนี้ไปเล่นสงกรานต์มาหาที่
เหตุผลที่ไม่ใช่
สีลม แล้วก็นี่น้องหนูอยู่โน่นนะ
มันก็คงจะไม่ได้ช่วยอะไร
<laughs>
ในเมื่อสุดท้ายยังไงฉันก็ต้อง
ค่ะ ก็ ไปเล่นที่สีลมมาค่ะ ก็สนุกดีค่ะ แบบคนเยอะไปไม่ถึง กี่นาทีก็ออกมาแล้วก็ไปซีเอต่อ ก็ไปโอเคค่ะ ก็สนุกดี
คน
<laughs> แล้วก็อาจจะเห็นว่ายังใส่อันนี้อยู่เพราะว่าเพิ่งกลับมาจริงๆ
ใจให้กัน
แล้ว ใครไปไหนมานะคะ ก็อย่าลืม มาคุยกันอะไรอย่างนี้
ก็ต้อง
นะคะ ก็
ฉันขอเลิกเลย
มา เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ให้ใครๆบอก
ค่ะ ก็น้องเกฟ ก็ไปด้วย นี่อยากลองอยากลองเออจ้าจ้าจ้า
อยากลองอะไรอยากลองอะไรไหวหรือเปล่า
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่แบบติดตามอยู่ก็เดี๋ยวจะอัพเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องมินิคอนนะคะ น้องเกฟก็จะเป็นคนที่ช่วยเรื่องเพลงด้วยมาช่วยเลือกเพลงว่าอันไหนเพลงไหนเหมาะสม
ค่ะ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวให้น้องหนูไปอาบน้ำมาแล้ว ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ มาแล้ว
ปัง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 
บ๊ายบายสุขสันต์วันปีใหม่มี่
สุขสันต์วันปีใหม่ไทยค่ะ
จะมาอดทน เป็นคนดีอยู่เสมอ ไม่มีใจให้กัน
เต็มหรือเปล่าคะเต็มหรือเปล่า
บ๊ายบาย
เพื่ออะไร ไหนไหนก็ต้องเจ็บฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้มันจบกันไปสักที
เออ
ไม่
เต็ม
เจ็บ
เต็มหรือเปล่า
โอเคบ๊ายบายค่ะ แล้วก็อยากจะฝากด้วยนะคะ เพลงคนไม่ดีต้องมีสักคนของพี่ลาซิต้าค่ะ เพราะหนูชอบมาก น้องหนูก็ชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใจให้กันจะทนเขาเพื่ออะไร
บ๊ายบาย
ไหนไหนก็ต้องเจ็บ
เดี๋ยวเพิ่ง
ฉันขอเลิกเลยได้ไหม
เขาได้ยินไหม
ให้เรื่องมันจบสักที
เศร้าเปล่า
เศร้าโอเคบ๊ายบายค่ะ เจอกันนะบ๊ายบายค่ะ